พลอย แพรพลอยจ๋า เว้ย แพรพลอย ตื่นลูก แพรพลอยหนูจะมานอนเวลานี้ไม่ได้นะคะ เล่นเพีย เล่นเพียทั้งวันเหรอคะลูก แพรพลอยจ๋า ลูก แพรพลอย คอพับคออ่อน แพรพลอย ลูก ลูกคะ แพรพลอย หนูเพลียเหรอลูก แพรพลอย แพรพลอย ตื่นได้แล้วลูก แพรพลอยแม่พาไปเที่ยวเล่นไปไหมคะ ไปเซเว่นไปไหมคะ แพรพลอย ไปไหมคะ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยว แม่พาไปเที่ยวไปไหมคะ ลงไปเซเว่นไปไหมคะ แพรพลอยจ๋า ไปเซเว่นกับแม่ไหมคะ ไหมคะ ไปไหมคะ ไปเซเว่นตื่นเลยเหรอคะ แพรพลอย ไป ไปกับแม่ไหมคะ ไปไหมลูก ไป เดี๋ยวแม่พาไปเซเว่นนะคะ